สวัสดีครับท่านที่เคารพรักครับ Yongyuth นะครับ วันนี้ต้องกลับมาพูดถึงเรื่องการเมืองอีกสักครั้ง ในวันนี้ก็คงได้ดูถ่ายทอดจากการประชุมที่รัฐสภา วันนี้ก็ตกลงเรื่องประธานสภาผู้แทนได้ทำให้คนอึดอัดกันมาหลายวัน วันนี้ก็จบเรื่องประธานสภาและก็งานต่อไปก็คืองานช้างคือการเลือกนายก ซึ่งการเลือกประธานสภาวันนี้เป็นแค่น้ำจิ้ม เป็นแค่ตัวอย่าง ออเดิร์ฟของจริงที่เลือกนายกเนี่ย คงจะสนุกแน่ อีกไม่กี่วัน ก็แล้วแต่กองเชียร์จะเชียร์ฝ่ายไหนครับ ก็ดูแล้วมันไม่ง่าย คงจะต้องประชุมกันหลายครั้งกว่าจะได้นายกคนที่สามสิบ มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ดูดูแล้วมีหลายหมากหลายเกมหลายกล หลายดินหลายอะไรหลายสูตร พวก <laughs> คนคนดูคนชมก็บางครั้งก็นึกสนุกไปบางครั้งก็ปวดหัวเมื่อไหร่มันจะจบสักทีจะได้มาทำงานให้ประชาชนที่เลือกเข้ามานะครับ ผมคนหนึ่งล่ะที่ออกไปเลือกทุกครั้งไม่เคยขาด ตั้งแต่มีเลือกตั้งมาครับ ก็ไม่เคยเห็นครั้งไหนจะยุ่งยากเหมือนครั้งนี้ ซึ่งกว่าจะได้นายกนี่คงจะอีกหลายยกคงจะก็ไม่อยากจะให้มันยุ่งยากอะไรขนาดนี้ อะไรที่มันตกลงกันได้ก็น่าจะออมชอมกัน แต่ยังว่าละมันอำนาจใครๆก็อยากได้ อยากใหญ่ อยากมีอำนาจ อยากมีบารมี ใครก็ไม่อยากเป็นฝ่ายค้าน เพราะว่าลงทุนไปไม่ใช่น้อย กว่าจะได้เป็นสสเข้ามาครับ ก็น่าเห็นใจทุกพรรคแล้วครับ เลือกตั้งแต่ละครั้งก็ต้องใช้เงินทองมากมาย บางคนถึงขนาดว่าพอหลังเลือกตั้งแล้วต้องหาเงินใช้หนี้กันตาโต ก็นี่แหละการเลือกตั้งแบบไทยๆก็อย่างนี้แหละ มันไม่ง่ายเหมือนประเทศอื่น ก็ดูไปก็ต้องทำใจไปนะครับ อย่าไปซีเรียสมาก คิดว่าดูละครดูหนังไปแล้วกัน แต่ถึงเวลามันก็ต้องถึงบทจบ ถึงเวลามันก็ต้องถึงบทจบอวสาน ยังไม่รู้ว่าก่อนที่จะถึงบทจบบทสรุปหรือหรืออวสานจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ขอให้มีก็ขอว่าอย่าให้มีอะไรที่มันรุนแรงทำให้ ถึงขนาดเสียเลือดเสียเนื้อหรือว่าต้องมาทะเลาะ เข็นฆ่ากันเองนะครับคนไทยด้วยกัน ขอให้จบลงด้วยดีนะครับก็ไม่อยากจะเห็นว่า บ้านเมือง จะกลับมายุ่งยากเหมือน ในอดีตนะครับ ประชาชนที่เลือก เข้ามานี่ก็ตั้งตารอว่าเมื่อไหร่จะได้ตั้งรัฐบาล จะได้เอานโยบายที่หาเสียงนั้นมาใช้ ประชาชนจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ประชาชนก็เบื่อการที่มาแข่งแย่ง หักเหลี่ยมหักกูกัน ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับก็ขอวิงวอนอีกครั้งนึงครับ ท่านสสผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน ไปถึงหัวหน้าพรรค ผู้ทรงเกียรตินะครับ ขอเห็นใจประชาชนผู้ได้เลือกพวกท่านเข้ามานะครับ ขอให้จบลงด้วยดีอย่า ไปสร้างเงื่อนไขอะไรมากมายอะไรที่ตกลง ออมชอมกันได้ก็คิดว่าทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนนะครับ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ